สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับน้องเงินอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเพิ่มเติมวันนี้น้องเงินจะมาต้มผักนะคะ ทุกคนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นก้านกันจองแล้วก็ผักกับผักบุ้งนะเพราะว่าเดี๋ยวน้องเงินมาต้มผักแล้วก็ที่สำคัญจะกินกับขนมจีน อันนี้จะทำขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ ทุกคนแต่น้องเงินน่ะ วันนี้จะกินแค่หนึ่งห่อนะคะ ทุกคนอันนี้ห้าสิบกรัมนะคะแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือปลาร้าเชฟนัวนะคะก่อนจะใช้ก็เชานิดหน่อยนะคะ ทุกคนมามาดูไปพร้อมๆมาเต็มพริกเนาะอันนี้พอก็เอาประมาณ ใส่เยอะ ก็เผ็ดเยอะใส่น้อยก็เผ็ดน้อยนี่ค่ะอันนี้น้องเงินจะเช่าน้ำปลาร้านะ ส่วนปลาร้านะคะ ทุกคนจะเป็นปลาร้านี่เลยอันนี้น้องเงินขายนะคะสนใจก็สั่งได้นะอันนี้จะเป็นปลาร้าแบบแซ่บนัวมากก่อนจะใส่ก็ เดี๋ยว เทให้ดูนะคะทุกคน ก็น้ำก็จะเข้มข้นไม่เค็มไม่คาวนะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญ ห้ามใส่เกลือเพราะว่าน้ำปลาร้าเขาปรุงมาให้แบบพอดีพอดีนะอันนี้คือน้ำเดือดแล้วนะทุกคนอยากได้ก็สั่งได้นะคะทุกคนน้องเงินส่งทุกวัน เส้นขนมจีนอบแห้งนะทุกคนแบบต้มห้าถึงเจ็ดนาทีนะคะเนี่ยอันนี้คือแบบว่า เส้นเขาจะสวยขาวยาวแล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคนเก็บไว้ได้นานหนึ่งปีเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สารกันบูดนะวันนี้เน้นผักนะคะ วันนี้เน้นผักโอ้ยน้องเงินไม่ได้หั่นเลยค่ะห้าสิบกรัมก็ลวกออกมาจะได้แบบนี้นะก็คือบอกเลยว่าเยอะนะคะทุกคนอันนี้ไม่ใช่น้อยเนาะขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคนก็เอาปลาร้า ง่ายๆค่ะทุกคนแต่อร่อยนะ ง่ายๆแต่คนอันนี้คือขนมจีนชาวเทลงไปเลยนะคะ บอกเลยค่ะทุกคนอร่อยมาก นี่ค่ะทุกคน เช่นเขาจะเป็นมาค่ะทุกคน กินน้ำน้องเงินนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นข้าวเที่ยงเนาะเห็นไหมคะทุกคนอันนี้คือขนมจีนวันนี้น้องเงินเน้น ทุกคน คือก้านกันจองอ่ะน้องเงินชอบมากค่ะทุกคน ฝนจะมาแล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกคนคนไหนอยากได้น้ำปลาร้าเชฟนัวนะคะ ไม่เค็มไม่คาวสะอาดเนาะก็ ทักกันเข้ามาได้เนาะในแอปแดงหรือว่า YouTube นะคะ ทุกคนพิมพ์คำว่าสนใจหรือว่าในเพจเพจจิ้มที่หน้าเพจเพจได้เลยนะคะ ในเพจบุ๊กทักแชทได้เลยน้องเงินส่งทุกวันขายทุกวัน กับขนมจีนอบแห้งหนึ่งห่อห้าสิบกรัมสองห่อร้อยกรัมนะคะ ทุกคนแล้วก็น้องเงินขายห่อละสิบห้าบาทนะคะสำหรับอ่าที่อุดหนุนร้านเล็กๆค่ะบ๊ายบาย